สวัสดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel ได้เสียมกับกะต่า <laughs> ได้เสียมผู้ละดวง จะหาหยังพี่น้องเดี๋ยวพาไปลุ้น ข้ามเซอีกแล้วเด้อมื้อนี้ ข้ามฝั่งไปฝั่งอำนาจอีกแล้วเด้อมื้อนี้ น้ำแห้งข้ามหากันได้
มากวนมันพี่น้อง มากวนอีกมื้อนี่ พู้นผู้หนึ่งอยู่ทางพู้น
บ่เห็น
มื้อนี้คือบ่เห็น
เดี๋ยวย้ายหม่องก่อน ถ้าก็ได้หัวเดียว <laughs> เบิ่งหัวมัน
ง่ายทนตัว บ่มีก็หาง่าย พอแล้วบ่
เห็นติ่งมันอยู่แต่ยังบ่เห็นหัว
มันก็ดักลงอยู่เด้อล่ะ ติ่งมัน
สับ
โอ้ย สับ
สับอีกแล้ว <laughs> เอาไปใส่ นี่ นี่มาเบิ่งหัวนี่
อืม
มาพี่น้องมาเบิ่งหัวนี่ ปลาวินเดอร์ แหม อุ้ย สองหัวบ่
โอ้ย มันจะเฮ็ดยากแท้
นี่ได้แล้ว
อ๋อ
นี่
โอ้ย หัวซ้ำเลยเนาะ
ตำนี่แซ่บเด้ ใหญ่ๆ หลายบ่แซ่บ มันเป็นเส้น อุ้ย อึกอีหยังล่ะ เอ้า
นั่นเลย นี่ละ พอแล้วพี่น้อง
หัวนี่ออกมาจากไสอ่ะ
ขุดสับจะโดด
ขุดมั่ว
เจ้าไปเรื่อยๆ มันก็ถืกเอง
จักมาจากไส
หัวใหญ่เลย
อุ้ย
โอ้ย สับซ้ำ
สับอีกล่ะ มาแต่ไส
ก็อยู่แถวนี้ล่ะ
เดี๋ยวหาเบิ่ง
นั่น
เนี่ย
โอ้ย
จับจับ
มีฝีมือเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย
จับมันก่อน
โอ้คือแกนแท้อันนี้
นั่นน่ะมันนั่นน่ะมันดักลงเห็นมันน่ะ พูดล่ะเครือ
นำในบาทนี่
โอ้ล่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกัน
หัวหน่อย
หัวน้อยหัวใหญ่
จำใครลูก
เออ
เออ
คำนี้ล่ะคำเดียวโลด มันแซ่บ
นี่
กำลังแซ่บซ้ำ มันก็อยากอึดแหน่ช่วง
แกน อ้าว
จับอยู่ไสล่ะบัด
ไม่ใส่ละบาท
ก็กับบ่จื้อเนาะท่านก็จะได้ขั้นเหรอ
อ๋อมาลุ้นนำกันว่าหัวใหญ่ว่าซั่นมาลุ้น
เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆจับเสียมไว้ให้แน่ โอ้โห
โอ้หัวใหญ่ส่ำพอดีเนาะ
เป็นไงสิออกได้
เนี่ย
ไปเบิ่ง
กูนั่งให้กำลังใจ
โอ้
จำมึง
แกนแกนยาย
หัวมันใสดีเด้
เอายาวเข้าไป
มันแซ่บ
ยาวเข้าไปเอาดากพิงอันอยู่ข้าไว้มันสิตก ปุ่นผู้ให้กำลังใจ
เดี๋ยว จักหน่อยเขาก็มาถมแม่นอยู่ ได้แล้ว
นั่งอยู่ซื่อๆกับมีคนกลให้เก็บพี่น้อง
อ๋อยาวไป
เอาไป
ขนาดดินแข็งเนาะ
บอกแต่เฮายาวเด้อ เบิ่งทาง
น้ำเทกระบกแล้วพี่น้อง กาดข้อว่าง ย่างข้ามได้
เจ้าคือบ่ถือผ้ามานำมาทางให้
อ๋อ ทำความสะอาดหน้าอยู่เขาเจ้า ซาว หน้าเขาเจ้า
โอ้
เฮ้ยอุ้ย
ได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
เจ้าคือได้โอ้ย จะเอาขึ้นไก่เงาอยู่บ่เย็น
ไก่เนี่ย
จักเหงามันอยู่ไสล่ะบ่รู้
คนไปเรื่อยๆนั่น
ได้หลายแล้วเวียน
โอ้ยก็บ่แล้วเนาะ
มองคุ
เที่ยมันอยู่ไสห่างมันอยู่ไส
คนมั่ว
โอ้แล้วบ่
โอ้ ดูแล้ว
อืม อืม
เนี่ย อีวันดึงขึ้นเลย
โอ้พี่น้อง โอ้เรียกว่าซั่น
เฮ็ดแต่เฟียงหัวมันไปไส
บ่แม่น
โอ้ยสับมัน น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ให้เบิ่ง เฮ
มั้นแกน
ย
โอ้ย
เอา โอ้ย
อ้อ
จะเป็นสับแห้งไปเหยอ้วน
ว้า
ไปเหยอ้วนโอ้โห
มีหยังหัวใหญ่
พูดอะ
มึงติงลูกมันนะ
หัวเก่าหรือหัวใหม่
ฮะ
หัวไหม
ฮะ
เนี่ยเอายายปีกเบิ่ง
มึงติล่ะ
ไส เฮ้ย
ทำกำปั้น
ข่อยคือบ่พ้อ
<laughs> แกนยาย
มาเบิ่งหัวนี่พี่น้องมันคือบ่ฝังดิน
บ่คือหมู่แท้ติ
เออบ่คือหมู่
เออมันบ่ลงมันลงดินบ่ได้มันแกน
อืม
โอ้หัวใหญ่อยู่ได
อืม
บ่ได้
อืม มันแก่นมันลงดินบ่ได้คือว่าน่ะป๊าด โอ้ หัวใหญ่ โอ้เต็มกำแล้วตัวนี้
มา
โอ้
ได้และบ่เต็มกำแล้วบ่
เต็มกำแล้ว มัน
เอากระตามาใส่
เดี๋ยวดู
เผลอแป๊บเดียวว่าติ
อืม
เผลอแป๊บเดียวเลยป๊า
ยาวยายปีก
ด
มันหัวไปไงหัวใหญ่สับจนเละ
เว้ย
ก็ใหญ่ปานเนี่ยเนาะพี่น้องเอาทำไดอีก
ปานนั้นล่ะ
แรงจั่งซี้ล่ะ มัน ก็แคะแกนลง หัวก็บ่ใหญ่ปานใด ฟังเสียงดังเด้อปุปุอยู่ มันแก่นหลาย
ฟังเสียงเด้อพี่น้อง
อืม ฟังแต่เสียงหั้นล่ะ
อู้
เออจั่งซั้นหัวมัน เบิ่งหัวมันพี่น้อง
นะ หนูก็ขุดไปหันตอนหนูคือบ่ฮอดหัน
หัวใหญ่
นี่
นะ ลงมาให้ยายติดก่อน
ปาด
ยายติดหาจังน้ำเหงาใหม่เฮาเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่พูนนะ
มันได้ขึ้นมาบ่ นั่น ปาดจั่งซี้เนาะ
พูนนะ เอ้ ย
เปลี่ยนมือตะอ้วน มันบ่ได้หัวใหญ่ปานนั้นดอกบ่ต้องไปแซะมัน เอาผู้มีฝีมือ พิสูจน์ ก็บ่ต้องขุดลงไปเลิก
อืม
อยู่ไสเห็นแล้วบ่
อืม เนาะ
นั่น
รับบ่
สับเวอผู้มีฝีมือนั่นโอ้ยสับ
บ่มัน บ่ได้สับจั่งซั้น
เอ้ย
หัก
ได้เบิ่ง
นั่นเห็นว่าก้นขาดผู้มีฝีมือ
อ้าวย้ายหม้องแล้วพี่น้องมาอีกหม้องหนึ่งพ้อแล้วยัง
หัวบักใหญ่
หัวใหญ่ว่าซั้น ไสล่ะ
อย่าพึ่งวินเด้ออย่าพึ่งวินเด้อ โอ้ เสียวออกได้บ่ะ ข้าเงาไหม โอ้ยเอาออกบ่ได้
นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง ก็หลายล่ะ
จับ
โอ้ล่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอก
อุ้ย
หัวน้อยเนาะ มันก็ส่ำนี้ล่ะ
หัวใหญ่เพิ่นก็เอาไปกินเบิดล่ะ
ส่ำนี้ล่ะ จั่งนั้น เบิ่งกะตาเราบัด
แม่ล่ะมันตั้งแล้วมันนอน
โอ้ยเครื่องกะตาพี่น้อง กินบ่เบิดดอก ตา เขาเจ้ากำลังสุมไร่พี่น้องเอ้ยควนกบถีบอยู่ ไปเมือแล้วพี่น้อง คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แม่อุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เพิ่นยังมัน เพิ่นติดต่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ